สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Royal Enfield Continental GT นะครับ 650cc สีโครม Mr. Clean นะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่น Special นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย รถจดทะเบียนปี 2019 รุ่นปีผลิต 2019 นะครับ
Wow!
รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ สภาพประมาณ 85% นะครับคันนี้ ตอนนี้ที่ร้านก็มีรุ่นนี้คันเดียวเลยนะครับ ใครหาอยู่ก็เข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ 62/2 มา 200 เมตร อยู่ซ้ายมือติดถนนเลยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรสอบถามเส้นทางได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลนะครับ คันนี้มีกุญแจดอกเดียวนะครับ สมุดรับประกันครบนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ
Wow!
นำเสนอในราคาเร้าใจกันไปเลยนะครับ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปกว่า 60,000 บาทเลยนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อเพจร้านก็มุมขวาบนคลิปหรือใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถที่จะเข้ามาใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 2,500 โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมรถที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ